เด็กอิงวันนี้นะคะ เรามาเรียนรู้การใช้คำว่าส่งในภาษาอังกฤษนะคะ ส่งในภาษาอังกฤษใช้คำไหนได้บ้างมาดูกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำแรกนะคะ ที่เราใช้กันบ่อยๆ ก็คือคำว่า send send เราจะใช้คำนี้นะคะ พูดถึงการส่งทั่วไปนะคะ เช่น ส่งจดหมาย ส่งอีเมล ส่งข้อความนะคะ หรือว่า หรือว่าส่งบางสิ่งบางอย่างนะคะ ตัวอย่างประโยคเช่น I will send her flowers for her birthday tomorrow. ฉันจะส่งดอกไม้ให้หล่อนสำหรับวันเกิดของหล่อนพรุ่งนี้ ส่งดอกไม้ให้หล่อนนะคะ send her flowers. Don't forget to send me your email address. อย่าลืมส่งที่อยู่อีเมลให้ฉันด้วยนะ Send someone something. ตัวอย่างถัดไปค่ะ Please send this letter to him. ช่วยส่งจดหมายนี้ให้เขาด้วยนะ Please send this letter to him. They've sent their son to boarding school. พวกเขาได้ส่งลูกชายไปโรงเรียนประจำ ต่อไปคำว่า pass ก็แปลว่าส่งเหมือนกันนะคะ ใช้กรณีที่เราส่งบางสิ่งบางอย่างให้ใครบางคน เช่นเราอยู่บนโต๊ะอาหารแล้วเราอยากจะบอกว่าคุณช่วยส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหม ในกรณีแบบนี้นะคะ จะใช้คำว่า pass. Could you pass me the salt, please? คุณช่วยส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหม Pass someone something ส่งให้ใครบางคนบางสิ่งบางอย่างนะคะ หรือสามารถใช้เป็นรูปแบบนี้ก็ได้ค่ะ Could you pass the salt to me, please? คุณช่วยส่งเกลือให้ฉันหน่อยได้ไหม ต่อไปคำว่า drop off. Drop off พาใครบางคน หรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไปส่งยังสถานที่หนึ่ง เช่นเราบอกว่าคุณช่วยส่งฉันตรงนู้นหน่อย สามารถใช้เป็นคำว่า drop off ได้นะคะ Please drop me off over there. คุณช่วยส่งฉันตรงนู้นหน่อย Can you drop me off somewhere in town? คุณช่วยส่งฉันในเมืองหน่อยได้ไหม ต่อไปคำว่า hand in หรือว่า turn in แปลว่าส่งหรือมอบนะคะ ใช้ในกรณีที่ส่งงานส่งการบ้านให้กับอาจารย์นะคะ สามารถใช้คำว่า hand in หรือว่า turn in ก็ได้ค่ะ ตัวอย่างเช่น The students are handing in their homework. นักเรียนกำลังส่งการบ้านของพวกเขาอยู่ When do I have to turn my homework in? ฉันต้องส่งการบ้านของฉันตอนไหน When do I have to turn my homework in? ต่อไปคำว่า submit แปลว่ายื่นหรือว่าส่งนะคะ ใช้กรณีที่ส่งเอกสารหรือว่าใบสมัคร ตัวอย่างเช่น We should submit an application for that job opening. พวกเราควรส่งใบสมัครสำหรับงานนั้นที่กำลังเปิดรับอยู่ ต่อไปคำว่า deliver แปลว่าส่งเหมือนกันค่ะ สามารถใช้ในการขนส่งหรือว่าส่งบางสิ่งบางอย่างให้ถึงมือผู้รับนะคะ ตัวอย่างเช่น The pizza will be delivered in twenty minutes. พิซซ่าจะถูกจัดส่งใน ยี่สิบ นาที The new sofa will be delivered for this Friday. โซฟาตัวใหม่จะถูกจัดส่งไม่เกินวันศุกร์นี้